รองศาสตราจารย์ดร.รสรินทร์พลวัฒน์ค่ะ จากภาควิชาพฤกษศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาค่ะ ทำวิจัยเกี่ยวกับทางด้านความหลากหลายของเฟิร์นในประเทศไทยค่ะ และพืชกลุ่มไม่มีเนื้อเยื่อลำเลียงคือกลุ่มมอสค่ะ หมดละ
ครับผมขอบคุณครับ ก็ถือเป็นความโชคดีของชุมชนเรานะของพื้นที่อำเภอน้ำหนาว
ค่ะ
เพราะว่า แหล่งท่องเที่ยวตรงนี้นะครับถือเป็นแหล่งที่สร้างชื่อเสียงมาได้ในระยะหนึ่ง แต่ก็จะมาสะดุดตรงช่วง
ใช่
ฤดูการท่องเที่ยวที่ติดโควิด
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ยังเป็นที่ติดตามตึงใจอยู่เพราะว่าของเรานี่ก็จะผูกรวมกับ อุทยานธรณีเพชรบูรณ์ด้วยครับ
อืม ค่ะ
อันนี้เราก็จะ ถือว่าเป็นการเผยแพร่อีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
เป็นการเน้นย้ำว่าพื้นที่ของเราเนี่ยได้รับความสนใจ
บอกมันเป็นพื้นที่พิเศษ
มัน พิเศษครับครับ
เพราะว่าตัวมอสยักษ์ที่พูดกันถึงตรงนี้ค่ะ จริงๆแล้วคือพืชในกลุ่มของ Selaginella หรือ ภาษาไทยเรียกว่ากนกนารีนะคะ แต่ตัวชนิดเนี้ยเป็นตัวที่ เป็นพบใหม่ในประเทศไทย รายงานว่าเป็นพืชที่พบใหม่ในประเทศไทยในกลุ่ม Selaginella หรือกนกนารีนะคะ ก็อาจจะเรียกเล่นๆว่าเขาเจอครั้งแรกนี่ที่ประเทศอินเดีย แล้วก็กระจายพันธุ์ลงมา ถ้าเกิดว่าดูในแถบภูมิภาค อินโดจีนเนี่ย ที่นี่น่าจะเป็นที่ที่กระจายลงมาต่ำสุด ค่ะ จากจีนลงมาจากอินเดียลงมา แล้วก็มามีศูนย์กลางอยู่ที่ตรงเนี้ย ตรงจังหวัดเพชรบูรณ์ตรงเนี้ยค่ะ
ครับ
ก็จะเจอในบริเวณขอบของ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวภูเขียว นะคะ แล้วก็มาถึงตรงที่ห้วยย่า
เครือ
เขือ <laughs> ค่ะ
ครับขอบคุณครับอาจารย์
ค่ะ
ตามสะดวกเลยครับเพราะว่าเรื่อยๆใจเย็นเอาให้ทั่วเลยเพราะมามีโอกาสมาแล้วผมจะได้องค์ความรู้ตรงนี้ไปเผยแพร่ให้ถูกต้องด้วย
ใจเย็นๆ ใช่ใช่ใช่ ไม่เดินนี่ต้องเดินเขย่งขาก้าวกระโดด
ก็ไม่เท่าไหร่ครับอาจารย์เพราะว่า
คือถ้าเรามาตอนที่มันเขียวมันก็จะเป็นฤดูฝนเนาะ
ครับช่วงนี้มัน
มันจะมีลานตรงที่มันใหญ่กว่านี้อีกไหมคะ
อยู่ข้างล่างครับข้างล่าง
เดี๋ยวไปดูเผื่อตรงนู้นเขียว
จะมีเอื้องมาวิ่งด้วย อันนี้เป็นดงของ
ดูโดยรวมก่อน อุ้ย
ปราบดอยระวังอาจารย์
ใช่ใช่
ปราบดอยนี่พอดีวันนี้ถือว่าโชคดีโชคดีจริงๆเพราะเขามีดอกนะครับเพราะผมมาวันที่แล้วไม่มีดอก
เป็นลานสีม่วงเลย จริงๆม้าวิ่งถ้ามีนี่ก็จะเป็น
มาวิ่งอยู่ข้างล่างครับ
ดอกก็ออกโซนเดียวกันเนาะ
เอื้องมาวิ่งเดี๋ยวไปดูกันครับ
กล้วยไม้ลูก
ต้นที่ยีนฝากมา